สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่ หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายวิลินครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องปรับความถี่ตอนนี้รวย ก่อนจะพูดรายละเอียดเดี๋ยวต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ นิวเคไดนะครับซึ่งเป็นสารสกัด กำจัด ควบคุมวัชพืชอินทรีย์ 100% ที่เรียกเป็นแบรนด์สินค้าใหม่ที่ตั้งอยู่หน้าผมนี่ครับก็ต้องลองดูครับเพื่อเขาเรียกประสิทธิภาพของเกษตรกรไทยลมหายใจไม่มีพิษมีภัยแต่อย่างใดนะครับ เริ่มต้นตรงนี้เลยดีกว่า เคยรู้สึกไหม คือเราเนี่ยนะบางทีเราอยู่เฉยๆเนี่ย แหมมันมีความรู้สึกว่ามันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากอยากเบื่อเขาเรียกที่เขาบอกว่าเบื่อเบื่ออยากอยาก ไม่มีใครจะทำอะไรนะ อยู่เฉยๆเนี่ย ทำไมจะเป็นแบบนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนขี้เหงา ชีวิตอาจจะเคย อึกกระทึกคึกโครมมาโดยตลอดบางคนก็ทำงานมา 5-6 วันอย่างต่อเนื่อง พอเขาเรียกว่าพอมีวันหยุดปุ๊บ เซ็งไว้เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เนี่ยหลายคนเป็นแบบนี้นะ เช้าๆก็ดีหรอกตื่นสายพอบ่ายๆมา ไม่ได้ทำอะไรเซ็งเหลือเกินเบื่อ เห็นไหมนี่ก็เรียกว่าส่วนมากคนขยันเขาจะคิดแบบนี้นะ แต่คนขี้เกียจ ไม่มีทางคิดแบบนี้หรอก จะคิดอีกแบบนึง โอ้ทำไมมันหยุดน้อยจัง เนี่ยบางทีหยุดวันสองวันเอ้ยทำไมมันหยุดน้อยจังคนขี้เกียจจะมีนี้ เนี่ยมันจะคิดต่างกันเลยแต่คนขยันไม่เลยแบบแค่ครึ่งวันเองอะเซ็งละ เบื่ออยากหานู่นหานี่มาทำ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้คนเนี่ย ฉะนั้นการปรับทัศนคติหรือคลื่นความถี่ของเราเนี่ยนะ มันมีความสำคัญมากในการดำเนินชีวิต เพราะยุคนี้อย่าลืมนะว่า เขาเรียกว่ามันมีการแข่งขันกันทุกมิติ รอบด้าน อย่างที่คนใครๆก็พูดก็บอกว่า ถึงเราไม่แข่งกับคนอื่นแต่คนอื่นมันจ้องมาจะแข่งกับเรา สังเกตดูเวลาเราทำอะไรดีๆนะ คุณไม่มีทางอยู่สุขสบายหรอก จะสบายซะหน่อยอย่าหวังเลยอย่าฝันหวานว่าจะสบายซะหน่อย ไม่มีทาง ไปคู่แข่งมันจ้องอยู่ตลอดเวลา หาทางเอาชนะเราตลอด24ชั่วโมงพูดง่ายๆนะหาช่องว่างที่จะสอดแทรกเข้ามา เราเผลอแค่นิดเดียวเข้ามาทันทีเลยแทรกทันทีเลย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ไม่ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลอย่างที่เขาบอกอะ แค่ไม่มีทางอยู่หยุดนิ่งอยู่เฉยได้เลย โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะ จะต่างกับคนที่เป็นพนักงานมากๆ เพราะพนักงานมันไม่มีใครมาสอดแทรกได้ง่ายๆ เขาเรียกว่ามันอยู่ค่อนข้างจะ แบบไม่ต้องพัฒนาการอะไรมันเลิศเลอมากนักมันก็สามารถอยู่ได้ แต่ระดับผู้ประกอบการ ต่อให้เป็นธุรกิจ SME หรือธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่นะนิ่งเฉยไม่ได้ ต้องสร้างแนวความคิดสร้าง เขาเรียกว่ารูปแบบการทำงานใหม่ๆไม่ใช่มันจะคิดได้ง่ายๆนะ กลเม็ดเด็ดพรายเนี่ยนะกลศึกเนี่ยบางทีปีหนึ่งมึงคิดได้เรื่องสองเรื่องเอง คิดแทบตายบางทีคิดไม่ออกเลย คิดออกเหมือนกันแต่มันแป๊กไง เนี่ยระดับผู้ประกอบการจำนวนมากเนี่ยเจอเรื่องแบบนี้อยู่เป็นประจำ ไม่รู้จะปรับคลื่นความถี่เข้าไปหาความสำเร็จได้อย่างไร คิดเรื่องนู้นอ่ะก็ไปเจอเรื่องนี้คิดเรื่องนี้อ้าวไปเผชิญปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้โอ้ยมืดแปดด้าน โดยเฉพาะตอนนี้นะ หน่วยงานรัฐโอ้โหไม่รู้กี่หน่วยงาน เอาไปรวมอยู่ในหน่วยงานเดียวกันเลยได้ไหม คนจะได้ไม่ปวดหัว จริงๆ พ่อค้าวานิชทุกวันนี้นะ บ่นกันทั้งเมือง แต่เขาไม่อยากพูด บ่นลับหลังอะเพียบ กฎหมายโอ้โหขนาดเรื่องเดียวกันน่ะ เจอ 4-5 หน่วยงาน มันน่าโมโหไหม หาเงินเลี้ยงประเทศเลี้ยงราชการเลี้ยงทุกอย่างนะพ่อค้าวานิชหรือนักธุรกิจเนี่ย เพราะภาษีจ่ายเต็ม ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ แต่เงินเดือนจ่ายเต็มแต่เงินเดือนกลับได้ ภาษีกลับต้องได้ เห็นไหม มันน่าเครียดไหมอย่างนี้ ทำไมเรื่องเดียวกันนะเกี่ยวกับเรื่องเดียวกันเนี่ยทำไมไม่อยู่ในหน่วยงานเดียวกันซะเลยกฎหมายฉบับเดียวกันซะเลย จะเป็น 3.1 3.4 3.5 อะไรก็ว่าไป บางทีเรื่องเดียวกัน4หน่วยงาน4กฎหมาย4พรบ บ้านะประสาทกินนะคนน่ะ ที่ทำมาหากินเนี่ยไม่รู้จะไปเดินตรงไหนบางคนเขาไม่รู้เรื่องเลยโอ้โห มีเรื่องแล้วถึงรู้ว่าโอ้โหมันเกี่ยวกับหน่วยงานนี้ ทำไมประเทศไทย มันล้าหลังขนาดนี้ระบบการจัดสรรเรื่องกฎหมายเนี่ยหรือเรื่องพรบควบคุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนทำมาหากินเนี่ยโดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยเครียด อยากจะโดดงับหูตัวเองกันทั่วหน้าเลยตอนนี้นะ จริงๆถ้าหาทางแก้ไขปรับปรุงเรื่องกฎหมายยุบยิบยุบย่อยแบบนี้ได้นะผมว่าควรทำ ไปรวมมาเลยคุณจะเอาเรื่องอะไร เกี่ยวสินค้าเรื่องอะไรให้มันไปอยู่หน่วยงานเดียวกันได้หมดไม่ต้องไปแยกเรื่องนี้ไปอยู่องค์กรนี้เรื่องนี้ไปอยู่องค์กรนี้เรื่องนี้ไปอยู่หน่วยงานนี้ โอ้โหประสาทเสีย เห็นไหม แล้วจะไปทำมาหากินสร้างความสำเร็จให้ชาติร่ำรวยได้อย่างไรอ่ะ เพราะไม่รู้จัก one stop service เลยเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่า ช่วงหน้ามาลงลึกว่าเอ๊ะอย่างนี้เราจะปรับเขาเรียกว่าปรับความถี่ ที่นี่รวยมันเกี่ยวอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงนี้พักครู่เดียวครับ